สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็มีน้องๆนะครับ มี เอฟ ซี นะครับ ทักเข้ามานะครับ บอกว่า พี่ช้าง พี่ช้างครับ พี่กราฟ พี่กราฟ เห็นพี่เล่นอเลนแล้วชอบจังเลยครับ พี่ออกของแบบไหนครับประมาณนี้นะครับ อ่ะนะ เดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า เอ่อ อเลนที่ พี่ช้างนะครับ เล่นเป็นประจำนะ ก็จะออกของเซตประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็ ครับ นะครับ เซตนี้นะครับ ก็จะออกประมาณนี้นะครับ แอดมินก็จะออกเอ่อรองเท้านะครับ รองเท้ากันเวทนะครับ กันสถานะนะครับ ตัวนี้นะครับ ป้องกันสถานะนะครับ ต้านเวท เก้าสิบ ป้องกันสาป้องกันสถานะนะครับ ผิดปกติ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเนี่ยนะครับ ป้องกันสถานะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะครับ สำหรับอเลนนะครับ ไอเทมชิ้นที่สองก็จะเป็นดาบทองนะครับ ตัวนี้เนี่ย สังเกตบ่อยๆนะว่า <coughs> จะมีบางทีก็เก็บ damage ได้นะครับ ในวงกว้างนะ เก็บ damage ลัดลัดคิวได้ <laughs> ครับ สังเกตดูแล้วนะ เมื่อก่อนเคยออกของหลายเซตนะ แต่มาจบที่เซตนี้นะครับ สำหรับคนที่นะครับเล่น นะครับเซตอื่นก็ ก็เหมาะนะครับ ก็ดูเลือกของที่เหมาะกับตัวเองนะครับสำหรับ พี่ช้างก็จะออกเซตนี้นะครับ แล้วก็ ออกกรงเล็บขี้นะ ออกความเร็วนะครับ ความเร็วโจมตี สามสิบ นะครับ critical ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ ห้า นะครับ ก็จะออกชิ้นที่สามนะครับ เป็นชิ้นนะครับเป็นกรงเล็บขี้นะครับ แล้วก็สร้อยเด้งเลือดนะครับ ตัวนี้ เอ่อช่วง นะครับชิ้นนี้จะมาช่วงเลเวลประมาณ สิบสาม สิบสอง สิบสาม นะครับ ถ้าเก็บคิวได้เยอะก็จะมาไวนะครับ แต่ถ้าเก็บคิวไม่ได้ก็ช่วงท้ายเกม late game นะครับ ช่วยได้เยอะนะครับนะครับ ถึกขึ้นนะครับ เพิ่มเลือดแล้วก็ถึกขึ้นแล้วก็ นะครับ มีฟื้นฟูนะครับ ไม่ต้อง เวลาวิ่งหนีนะครับ เวลาถอยนะครับ เวลาถอยก็จะช่วยฟื้นฟู เอช พี นะครับ ไม่ต้อง นะบางทีวิ่งวิ่งตามอยู่เลือดเด้งกลับมาก็ นะครับ เข้าสวนได้อีก บวกได้อีกนะครับ บวกได้อีกก็ดีมากนะครับ แล้วก็ชิ้น ที่สี่นะชิ้นที่ห้านะครับ ก็เป็นของใหม่นะครับ เอ่อเป็น โจมตีหกสิบนะครับ ความเร็วนะครับ ได้ความเร็วโจมตีสามสิบนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกเลือดด้วยนะครับ hammer นะเป็นค้อน นะออกค้อนนะครับ ค้อนโจมตีหกสิบแล้วก็ ออก เก่อเกิดนะ ส่วนมากก็ไม่ถึงนะครับส่วนมากจะจบไว ส่วนมากจะจบก่อนถึงก่อเกิดนะบางทีก็นะครับ ออกไอเทมได้แค่สี่ชิ้นก็จบแล้วนะครับนะครับ ถ้า ยืดเยื้อนะครับใช้เกิดไปสองรอบแล้วก็นะครับออกเป็นดาบแดงบิ๊กเบียดนะครับออกบิ๊กเบียด นะครับเอ่อไอเทมชิ้นสุดท้ายที่นะครับ ถ้าก่อเกิดใช้หมดแล้วเราก็ใช้ดาบแดงแทนนะครับ ออกดาบแดงเพิ่มนะครับ ส่วนพลังแฝงนะครับพลังแฝง ปกติ พี่ช้างเคยลองหลายอย่างแล้วนะ ไม่เหมาะ มาจบที่พลังแฝงนกกระจิบเนี่ย ครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ คือ เวลา ถอยหนีก็ทำ damage ได้นะครับ ถอยหนีก็ทำ damage ได้นะครับเวลาโจมตีนะครับก็ได้ damage ช่วยเยอะนะครับ โจมตีก็ได้ damage ช่วยเยอะ นะครับ ได้ฟื้นฟูนะครับ ได้ฟื้นฟูนะครับฟื้นฟูแล้วก็ เอ่อเจาะเกราะนะครับ ฟื้นฟูเจาะเกราะแล้วก็ damage นะครับ ฟื้นฟู mana นะครับฟื้นฟู mana ก็ออกเป็นเซตนี้นะครับ assist นะครับ เอ่อหลังจาก kill แล้วก็ assist นะครับ ช่วยเก็บ kill นะครับเก็บ kill ได้กับช่วยเก็บ kill ก็ฟื้นฟู นะครับ mana นะครับ ก็เวลาเก็บ kill ก็เก็บ kill ได้ดีกว่านะครับเก็บ kill ได้ดีกว่า ออก item อื่นๆมานะครับ นะ ออกพลังแฝงแท้งก็ช่วยได้ ช่วย นะเวลาออกพลังแฝงแท้งก็ช่วยได้ยืนยืนได้นานขึ้นนะครับ ยืนได้นานขึ้นหนีได้ได้ดีขึ้นแต่ก็ เก็บ damage ได้ยากนะครับเก็บ damage ได้ยากครับ ลองใส่ ตัวเพิ่ม damage เข้าไปนะครับพลังแฝงเพิ่ม damage ก็ นะ พลังแฝงเพิ่ม damage ก็ นะ ไม่ค่อย นะครับ ยืนตัวบางเกินนะครับไม่เหมาะนะครับไม่เหมาะกับพี่ช้าง นะ <laughs> ครับ ตัวบางเกินเล่นไม่ค่อย เก่งขนาดนั้นนะครับ ส่วนรูนนะครับ ออก ก็จะเป็นเซตป้องกันนะครับ เกราะห้าสิบนะครับ ต้านเวทยี่สิบเจ็ดเลือดเนี่ยเจ็ดร้อยนะครับ นะครับความเร็วเคลื่อนที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับฟื้นฟูห้าสิบสอง นะครับ ความเร็วโจมตีสิบนะครับ แล้วก็ลดคูลดาวน์อีกหก ช้างก็จะออกเป็น Golden Body นะครับ Holy Light แล้วก็ Protect นะครับ ออกสามนะครับ ออกรูนออกรูนสาย นะป้องกันนะครับ ถึก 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 damage น้อยนะครับ damage น้อยแต่ว่าได้พลังแฝงนกกระจิบเข้ามาช่วยนะครับ ได้พลังแฝงนกกระจิบเข้ามาช่วยนะ บวกได้นานขึ้นนะบวกได้นานขึ้นก็อาศัยขี้นะครับอาศัยขี้จากดาบทองแล้วก็กรงเล็บนะครับ อาศัยขี้จากดาบทองและกรงเล็บนะครับ แล้วก็ พยายามนะครับอย่าโดนคิวนะ ก่อนเลเวลเจ็ดนะครับพยายามรักษาตัวไว้นะครับเล่นเล่น safe safe เอาไว้นะ พยายามรักษาตัวนะครับก่อนเลเวลเจ็ดอย่าเพิ่งโดนคิว นะครับแล้ว item จะมาไวนะครับ item จะมาดี พลัง ถ้าเน้นล้วงเป็นหลักเวลาเล่นก็เน้นล้วงเป็นหลักนะ เน้น ถ้าจะเลือกอาเรนมาเล่นก็ ดูฝั่งตรงข้ามว่า มีตัวบางเยอะไหมนะครับ carry นะครับ carry กับ mage นะครับแล้ว fighter ฝั่งตรงข้ามบางไหมนะครับ ก็เน้นล้วงนะเน้นล้วง mage กับ carry เป็นหลักนะครับ ล้วง carry กับ mage เป็นหลัก ตัว ล้วง mage ดีมาก ครับเวลากระโดดเข้าแล้วก็ไม่ต้องหนีนะครับ ไม่ต้องสนนะครับบวกอย่างเดียวนะครับพยายาม นะครับบวกหนึ่งบวกสองนะครับบวกตัวต่อตัวนะครับแล้วก็บวกสองนะครับนะครับถ้าสามก็ พยายามเลี่ยงๆนิดนึงนะครับ สู้กันก็เก็บ นะครับเก็บคิวได้นะครับ พยายามอย่าหนีนะครับถ้ากระโดดเข้าแล้วอย่าวิ่งหนีนะ ครับเก็บคิวให้ได้แล้วก็โดนคิวก็ ไม่เป็นไรนะครับเน้นล้วงนะครับเน้นล้วงช่วยทีมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับสไตล์การเล่นของ พี่ช้างนะครับ
ด้วยกันก่อน ย่า ลุยนะ บุกทะลวง ห้า หมดเวลาเล่น ตอน Defeated an enemy.
เป็นเพียงความฝัน
Enemy ultimate. You have defeated an enemy.
ก้าวข้ามขีด
ของเรากำลังถูกโจมตี You have defeated an enemy. Has destroyed a tower.
ด้วยกันก่อน
You have defeated an enemy. Victory.